ยืนคนเดียวเนี่ยแฟนไม่ว่าเหรอครับ
ยืนรอแฟนค่ะ แต่ฉันกำลังจะบอกเลิกเขา ทั้งที่ฉันยังรักเขาอยู่ แต่เขาไม่เคยสนใจฉันเลย แต่ฉันก็รักเขาหมดหัวใจ แต่ฉันจะทำใจให้ได้
โอ้ยถ้าตัดสินใจได้เมื่อไหร่เนี่ยก็โทรมานะครับ
อ้าวแล้วฉันจะโทรหาคุณยังไงอะคะ คุณ
สวัสดีครับคุณสวย คนต้องเข้ามาจีบเยอะแน่เลยใช่ไหมอ่ะ
โอ๊ยทำไมคนชอบคิดว่าคนสวยต้องมีคนมาจีบเยอะด้วยอะไม่เข้าใจเลย จริงๆแล้วฉันน่ะแทบจะไม่มีคนทักมาจีบเลยนะ
อ๋อ ไม่มีคนทักที่แปลว่าไม่มีคนถูกใจทักมาใช่ไหมล่ะโอ้โหแชทเพียบเลย
เราเป็นแฟนกันไหมบี
คือ เรายังไม่อยากคุยกับใครจริงจังหรอแฟง
ไม่อยากคุยกับใครจริงจังเหรอ ได้ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยคุยไปไม่จริงจังให้ เป็นแฟนไหมบีเย่เย่เย่
พอเถอะแฟงคือเรายังรักอิสระอยู่อ่ะ
อ๋อรักอิสระ ทำไมบีคิดว่าบีคบกับเราเนี่ยเราจะจับบียัดเข้ากรงหมาไงบ้า แม่มแม่ม
แฟงบีเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยอะไรวะบี คิดว่าเราจะโทรปลุกบีตอนเช้าไปวิ่งมาราธอนไงฮะ จ็อกกิ้ง
บีรอนานไหมครับ
อ้าวมีพี่ชายก็ไม่บอก โอ้ยหล่อเนี่ยพี่
พี่ชายบ้าเลยกูแฟนบี
มีแฟนแล้วเขาไม่บอก โอ้เธอเจ็บจริงเจ็บจริง
เธอ กินรสอะไรอ่ะ
อ๋อช็อกโกแลตอ่ะ
ขอชิมหน่อยดิ อร่อยอ่ะแลกกันไหม นี่แฟรงค์จับเวลาทำไมอ่ะ
เขาอยากรู้ว่าเขานั่งกี่วิเธอถึงจะใช้เขาอะ
นี่แฟรงค์เห็นเขาเป็นคนยังไงเนี่ย ไปเอาน้ำให้หน่อยดิ
นั่นไง นี่13 วิ กูว่าแล้ว สถิติใหม่เยี่ยม
แฟรงค์ ขนมด้วย ที่รัก
ว่าไงคะ
ช่วยเขาเลือกหน่อยสิสีแดงหรือสีฟ้าอันไหนสวยกว่ากัน
เพราะว่าสีแดงครับ
เอ้าเขาคิดว่าตัวเองจะเลือกสีฟ้าซะอีก
งั้น สีฟ้าก็ได้จ้ะ
งั้นสีแดงไม่สวยเหรอสรุปสีไหนสวยกันแน่อะจะเอาสีไหน เนี่ยให้ช่วยก็ไม่ได้เรื่องเลยไม่ไปแล้วสีแดงหรือสีฟ้าก็เลือกไม่ได้
กูใส่เองเนี่ยสองตัวเลย โอ้ยแทง อ้าว
เจงเขาออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนนะ
อ่ะโอเคครับ ฟันสอง ตีตีนั่นแหละ ที่รักเดี๋ยวเขาไปเตะบอลกับเพื่อนนะ
เพื่อนที่ไหน
เพื่อนที่ทำงาน
ไปเตะบอลแล้วไหนอะบอล
เอา บอลมันก็ต้องอยู่ที่สนามบอลดิ
เอ้าถามแค่นี้ทำไมต้องขึ้นเสียงอะ
เขาไม่ได้ขึ้นเสียงเขาแค่อธิบาย
แล้วไปกับใครไปกี่คนกับกี่โมงสนามไหนมีผู้หญิงไหมทำไมไม่ตอบอะ
โอ้โห ก็เธอไม่เว้นช่องให้เขาตอบเลยอะ
นี่จะว่าเขางี่เง่าใช่ไหมอยากไปก็ไปเลย
งั้นเขาไปก่อนนะ
ไปเลยอยากไปก็ไปเลย
เขาไม่ไปแล้วเขาต่อยมวยอยู่บ้านนี่แหละ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ